สนับสนุนโดยแอป แอล เอช บี ยู by LH Bank เปิดออมทรัพย์รับดอกเบี้ยสูง หกเปอร์เซ็นต์ต่อปี สงกรานต์นี้ลงทะเบียนรับฟรีประกันอุบัติเหตุ
กลับมาติดตามกันต่อนะคะจบไตรมาสหนึ่งไปแล้วค่ะการลงทุนเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเราจะมาสรุปสินทรัพย์ต่างๆในการลงทุนในช่วงไตรมาสหนึ่งและต่อเนื่องในไตรมาสสองมีสินทรัพย์ตัวไหนที่น่าลงทุนกันบ้างในมุมมองของ LH Bank Advisory นะคะแต่ว่าก่อนอื่นให้คุณบุญชัยเล่าให้ฟังค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้อะไรๆก็ยังคาดเดาได้ยากอยู่ โดยเฉพาะทิศทางของการลงทุนครับ ดังนั้นฟังคำแนะนำด้านการลงทุนจากผู้เชี่ยวชาญที่เป็นมืออาชีพดีกว่า เริ่มต้นไปดูประเด็นที่เราจับมาวันนี้ แล้วก็สรุปให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันก่อนวันหยุดยาว ไตรมาสที่หนึ่งที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น มองไตรมาสที่สองลงทุนอย่างไร ปรับพอร์ตการลงทุนอย่างไร รอฟังคำแนะนำจาก LH Bank Advisory นะครับ ดูจากกราฟิกแรกกันก่อนครับคุณผู้ชมครับจากกราฟิกแรกไปสรุปง่ายๆ แล้วดูจากด้านบนสุดเราจะเห็นผลสรุปเลยนะครับ ณ วันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึง สามสิบ มีนาคม ไตรมาสแรก ปรากฏว่าถ้าไปดูเฉพาะการเปลี่ยนแปลงด้านราคา บิตคอยน์ราคาปรับเพิ่มขึ้นเยอะที่สุดเลยครับ เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี แต่ว่าถ้าไปดูกันต่อนะครับ เราจะเห็นว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเข้าท่าทีเดียวนะครับ มากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ราคาทองคำเพิ่มขึ้น แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทองแดงแล้วก็ส่วนที่เป็นสินแร่อื่นๆ ก็ขยับเพิ่มขึ้น ณ ตรงนี้เราจะเห็นแล้วนะครับว่าเริ่มเห็นความกังวลที่เกิดขึ้นกับภาวะของเศรษฐกิจถดถอยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ เราจะเห็นการลงทุนในสินทรัพย์ทั่วโลก แล้วก็เห็นค่าเงินนะครับว่าตรงไหนปรับเพิ่มขึ้นอย่างเงินยูโรของเขตเศรษฐกิจยูโรโซนปรับเพิ่มขึ้น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เงินหยวนปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อย หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าใครลงทุนในกลุ่มหุ้นธนาคารสหรัฐรวมไปถึงที่เป็นยุโรปด้วยนะครับ ธุรกิจพลังงานในยุโรปตอนนี้ก็เจอผลกระทบเช่นเดียวกัน นี่เป็นภาพรวมที่ทำให้เห็นว่าณ จุดที่เกิดเหตุก็คือการล่มสลายของ Silicon Valley Bank แล้วก็ส่วนที่เกิดขึ้นนะครับกับ Credit Suisse สองส่วนนี้ทั้ง Credit Suisse กับ Silicon Valley Bank มันทำให้หลายคนไม่มั่นใจกับระบบธนาคารมากขึ้น และหันไปลงทุนในทองคำหันไปลงทุนในบิตคอยน์ช่วงนี้ดูจะกลับมาเนื้อหอมอีกครั้งหนึ่งครับ ขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ตลาดหุ้นทั่วโลกในรอบไตรมาสที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างเราก็จะเห็นตลาดที่ทั้งคึกคักมากขึ้นกับตลาดที่ยังซบเซาอยู่ด้วยร่วมจากกราฟิกนี้ครับคุณผู้ชมสรุปง่ายๆก็คือฝั่งเอเชียตะวันออกไม่ว่าจะเป็นทั้งจีนทั้งเกาหลีไต้หวันก็ยังดูดีอยู่แต่ว่าตลาดโดยเฉพาะในอาเซียนของเรายังไม่สู้ดีนักอย่างในตลาดประเทศไทยเราก็เช่นเดียวกันนะครับณตอนนี้ยังมีปัจจัยให้ตามอีกเพียบเลยโดยเฉพาะเรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่อาจจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาในยุโรปที่เป็นฐานสำคัญสำหรับตลาดการส่งออกของภูมิภาคอาเซียนดังนั้นวันนี้ตลาดประเทศเกิดใหม่หรือว่า emerging market ยังจะเจอกับความท้าทายต่อครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ หุ้นเอเชียในช่วงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นนะครับว่าทั้งญี่ปุ่นเองจีนนะครับแล้วก็อินเดียก็ยังดูดีอยู่แต่ว่าถ้าเป็นตลาดหุ้นในฝั่งที่เป็นประเทศไทยเรามาเลเซียรวมถึงฟิลิปปินส์ก็ยังติดลบอยู่เช่นเดียวกันณตอนนี้เดาใจยากทีเดียวนะครับสำหรับสถานการณ์ทางการเงินที่เกิดขึ้นและคงจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดด้วยครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับ กราฟิกนี้เราจะเห็นว่าแรงเหวี่ยงที่สำคัญหลังจากที่ เอส วี บี ล่มสลายเครดิตสวิสเจอเรื่องราวแบบนี้ Deutsche Bank เจอเรื่องแบบนี้มันก็ส่งผลกระทบโดยเฉพาะราคาหุ้นของธนาคารขนาดกลางของสหรัฐอเมริกาขนาดเล็กได้รับผลกระทบมากที่สุดและณตอนนี้หลายคนคงจะต้องเริ่มกลับมาตั้งคำถามว่าสินทรัพย์ที่มีในมือณตอนนี้มันยังมั่นคงดีอยู่หรือไม่ขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับ กลายเป็นว่าสินค้าโภคภัณฑ์อย่างทองแดงทองคำข้าวโพดราคาดีทีเดียวนะครับเราจะเห็นว่าทองแดงช่วงที่ผ่านมามันก็ฟื้นขึ้นตามอุปสงค์โลกขณะที่ทองคำครับราคาทองคำณวันนี้เราเห็นแล้วว่าทะลุ สองพัน ดอลลาร์สหรัฐมาหลายวันแล้วด้วยแล้วก็ยังจะคงยังคงจะต้องทดสอบต่อไปว่าจะยืนเหนือ สองพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ในราคาทองสปอตแบบนี้ต่อไปอีกหรือเปล่านะครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับคุณผู้ชมค่าเงินสกุลใหญ่ทั่วโลกนะตอนนี้ก็ยังผันผวนอยู่นะครับค่าเงินฝั่งที่เป็นยูโรดูเหมือนจะดีขึ้นขณะเดียวกันครับค่าเงินฝั่งที่เป็นดอลลาร์สหรัฐก็จะยังเจอกับความท้าทายและผันผวนต่อขณะที่เยนนะครับเราจะเห็นว่าณตอนนี้เห็นกรอบในการเคลื่อนไหวที่ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับทีนี้ทำอะไรได้บ้างสำหรับการลงทุนใน ไตรมาสที่สองสัปดาห์ถัดไปผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนแล้วก็บริหารความมั่งคั่งอย่าง Schroders ครับมองว่าณตอนนี้ตลาดที่เป็นตลาดหุ้นเอเชียจะได้แรงส่งสำคัญจากการที่จีนเปิดประเทศแล้วเป็นผลดีกับตลาดหุ้นกับการบริโภคที่เพิ่มขึ้นขณะที่สินค้าโภคภัณฑ์นะครับอาจจะเจอกับภาวะชะงักงันได้บางกลุ่มและค่อนข้างอ่อนไหวทีเดียวกับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะครับ ขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับในกราฟิกถัดไปนี้เราก็จะเห็นว่าตัวทองคำก็ยังดูดีทีเดียวสำหรับเครื่องไม้เครื่องมือในการ hedging หรือว่าในการป้องกันความเสี่ยงที่เกิดขึ้นณตอนนี้ถ้าไปดูนะครับเจอภาวะที่อาจจะทำให้ภาวะเงินเฟ้อไม่สงบง่ายๆหลังจากที่ทาง โอเปก Plus ตัดสินใจลดกำลังการผลิตแล้วณตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าราคาของน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสยังคงยืนอยู่เหนือ แปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลแล้วก็น้ำมันดิบเบนซ์อยู่มากกว่า แปดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับในกราฟิกถัดไปนี้น่าคิดทีเดียวว่าราคาน้ำมันจะไปถึงขนาดไหนในยุคที่เราเห็นแล้วนะครับว่าหลังจากที่เศรษฐกิจฟื้นตัวแล้วผู้คนณตอนนี้มีกำลังที่จะซื้อจับจ่ายเดินทางมากยิ่งขึ้นเราเห็นราคาน้ำมันทะลุ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนมองว่าณตอนนี้กลับสู่ภาวะที่ปกติมากยิ่งขึ้นแล้วราคาทองคำอาจจะไปไม่ถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลมันก็จะมีผลเหมือนกันสำหรับการลงทุนในสินค้าโภคภัณฑ์นี่เป็นภาพรวมทั้งหมดสำหรับไตรมาสหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้นไตรมาสถัดไปคงจะต้องถามผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนจาก LH Bank Advisory ครับ
ค่ะและตอนนี้ก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ คุณชานุติ จิตติพรศรีจาก LH Bank Advisory ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะ อย่างที่คุณมนชัยเล่าไปค่ะ ผลงานของตลาดเหล่านี้เนี่ยบ่งบอกอะไรบ้าง ถือว่าสอดคล้องหรือต่างจากที่คาดการณ์ไหมรวมถึงตลาดหุ้นค่ะ สินทรัพย์เสี่ยงยังน่าสนใจอยู่หรือเปล่าคะ
นะครับก็สำหรับในด้านของตลาดการลงทุนในช่วงไตรมาสที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยยังคงเป็นไปตามที่คาดนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคาพันธบัตรนะครับเนื่องจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะครับจากระดับประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ทำให้ราคาทองคำที่มักจะได้รับประโยชน์จากในเรื่องของการปรับตัวลดลงนะครับของบอนด์ยิลด์ที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยเนี่ยซึ่งก็ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นไปตามคาดนะครับแต่ส่วนที่ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์นะครับก็จะเป็นในเรื่องของสินทรัพย์เสี่ยงนะครับโดยเฉพาะหุ้นกลุ่ม growth นะครับซึ่งถ้าลองสังเกตดูดีๆนะครับก็จะเห็นได้ว่าในช่วงสามเดือนที่ผ่านมานะครับดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐโดยเฉพาะดัชนี NASDAQ นะครับปรับตัวบวกขึ้นมาได้ประมาณ สิบห้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ในด้านของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และดัชนีดาวโจนส์เนี่ยกลับปรับตัวบวกได้เพียงแค่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เรามองว่ามันค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการที่ตลาดนะครับค่อนข้างที่จะเปิดรับความเสี่ยงมากกว่าที่ได้คาดการเอาไว้ในช่วงก่อนหน้านี้มากกว่านะครับเพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเกิด inverted yield curve นะครับแล้วก็ terminal rate ที่ยังคงมีแนวโน้มที่จะอยู่ในระดับสูงเป็นเวลานานนะครับรวมถึงงบผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะครับที่เริ่มได้รับผลกระทบ จากการใช้นโยบายการเงินที่ตึงตัวนะครับล้วนเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ได้ว่าตลาดนะครับอาจจะกำลังเผชิญกับความเสี่ยงที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องถือว่าค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์พอสมควรนะครับที่ตลาดตอบรับในเชิงบวกนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าถามว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับเรามีมุมมองต่อสินทรัพย์เสี่ยงอย่างไรนะครับก็ต้องบอกว่าเราค่อนข้างจะมีมุมมองเชิงบวกต่อสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นนะครับเพราะว่าจากสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาของกลุ่ม หุ้นในแบงก์นะครับอย่างกรณีของ เอส วี บี Bank แล้วก็ Credit Suisse เนี่ยตอนนี้ทุกอย่างเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดูดีขึ้นนะครับในขณะที่ในด้านของการที่บอนด์ยิลด์ปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสะท้อนว่าตลาดค่อนข้างที่จะมีความคาดหวังว่าในช่วงต่อจากนี้นะครับธนาคารกลาง ของสหรัฐนะครับน่าจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงครับทำให้การลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะครับน่าจะได้รับประโยชน์มากขึ้นในช่วงของเดือนนี้อยู่นะครับ
ครับคุณชานุติครับ แล้วถ้ามองมาที่หุ้นกลุ่มธนาคารในเอเชียล่ะครับณตอนนี้เป็นยังไงบ้างและช่วงที่ปรับราคาลดลงควรจะไปซื้อเก็บไว้บ้างไหมครับ
ครับก็สำหรับมุมมองนะครับหุ้นแบงก์ในฝั่งเอเชียเนี่ยหากประเมินในแง่ของ valuation นะครับเมื่อเทียบกับปัจจัยพื้นฐานที่ยังคงแข็งแกร่งอยู่เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับการลงทุนในระยะยาวนะครับและถ้าหากพิจารณาในด้านของธุรกรรมที่มีความเกี่ยวข้องกันกับธนาคารในฝั่งสหรัฐและก็ยุโรปเนี่ยก็ถือว่ามีธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเพราะฉะนั้นหากประเมินในแง่ของความเสี่ยงนะครับที่จะเกิดการลุกลามของวิกฤตมายังธนาคารในฝั่งเอเชียเนี่ยเราก็มองว่าค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าเราก็จะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับธนาคารกลางของประเทศที่กำลังประสบปัญหาในเรื่องของธุรกิจธนาคารนะครับยังคงออกนโยบายมาสนับสนุนนะครับเพื่อบรรเทาความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดวิกฤตลุกลามอยู่นะครับบวกกับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับก็จะพบว่าธนาคารกลางส่วนใหญ่ในฝั่งเอเชียนะครับส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะมีโครงการนะครับคุ้มครองเงินฝากอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนฮ่องกงนะครับสิงคโปร์ญี่ปุ่นแล้วก็รวมถึงไทยเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ก็คุ้มครองเงินฝากเฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านถึงสองล้านบาทนะครับต่อบัญชีเพราะฉะนั้นในแง่ของความสบายใจนะครับของผู้ฝากเงินในกลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความเชื่อมั่นที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับซึ่งก็อาจจะทำให้ความเชื่อมั่นของกลุ่มนักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นกลุ่มธนาคารในเอเชียเนี่ยฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้ค่อนข้างเร็วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในเมื่อสถานการณ์ยังไม่ได้คลี่คลายแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อาจจะตอบได้ค่อนข้างยากนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกหรือไม่นะครับเพราะว่าอย่างสถานการณ์ล่าสุดนะครับกรณีของธนาคารเครดิตสวิสเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมี Impact ต่อตลาดหุ้นอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้แนะนำนะครับสำหรับการลงทุนในหุ้นกลุ่มธนาคารในช่วงนี้นะครับก็อาจจะแนะนำให้พิจารณา ในเรื่องของสภาพคล่องนะครับคุณภาพสินทรัพย์นะครับรวมถึงสิ่งที่อาจจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีในเรื่องของสเกลแล้วก็ความน่าเชื่อถือของธนาคารนะครับเพราะว่าถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับเราก็เห็นได้ว่าวิกฤตของธนาคารนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะเกิดก็ต่อเมื่อความเชื่อมั่นในระบบการเงินมันล้มเหลวนะครับทำให้ผู้ที่มีเงินฝากอยู่ในธนาคารนะครับจึงมีความจำเป็นที่จะต้องถอนเงินออกมาจากธนาคารนะครับเนื่องจากมีความกลัวนะครับว่าเงินของเราจะสูญหายนะครับแต่ในเมื่อเรานะครับถอนเงินออกมาแล้วเนี่ยบางคนก็อาจจะพิจารณาเอาเงินไปลงทุนต่อในตราสารหนี้หรือนำเงินไปลงทุนต่อในทองคำนะครับซึ่งก็อาจจะแล้วแต่ความต้องการของแต่ละบุคคลไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมมองว่าวิธีการที่ง่ายที่สุดที่คนส่วนใหญ่มักจะเลือกใช้ในกรณีแบบนี้เนี่ยก็คือการนำเงินที่เราถอนนะครับออกมาจากธนาคารที่เรากลัวว่ามันจะมีปัญหานะครับไปฝากใหม่ กับธนาคารอีกที่หนึ่งที่มีความมั่นคงที่มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้เนี่ยก็อาจจะมองได้ว่าธนาคารที่มีขนาดใหญ่และมีความมั่นคงนะครับก็อาจจะได้รับประโยชน์ที่มากกว่าจากสถานการณ์ของตลาดในช่วงนี้นะครับและยิ่งเป็นช่วงของอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับซึ่งเป็นช่วงที่ธนาคารเนี่ยได้รับประโยชน์จากปัจจัยมหภาคตรงนี้อยู่นะครับก็อาจจะต้องชั่งใจกันดูนะครับว่าเราพร้อมที่จะรับความเสี่ยงจากการลงทุนในหุ้นกลุ่มธนาคารมากน้อยแค่ไหนในสถานการณ์ที่ยังไม่คลี่คลาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันตอนนี้ครับผม
ค่ะแล้วการลงทุนในพวกสินทรัพย์ commodity นะคะโดยเฉพาะน้ำมันค่ะถือว่าให้โอกาสในการลงทุนที่ดีในเมษายนรวมถึงไตรมาสสองหรือเปล่าคะ
ครับก็ถ้าพูดถึงในส่วนของราคาน้ำมันนะครับทุกคนก็คงจะได้ยินข่าวในเรื่องของการที่กลุ่ม โอเปก Plus นะครับได้มีการประกาศว่าจะลดกำลังการผลิตน้ำมันประมาณหนึ่งล้านบาร์เรลต่อวันนะครับกันไปบ้างแล้วในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งก็ทำให้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับราคาน้ำมันปรับตัวบวกขึ้นมาได้ค่อนข้างแรงครับเนื่องจากตลาดก็คาดการณ์ว่า supply ของน้ำมันในตลาดโลกนะครับน่าจะปรับตัวลดลงในอีกประมาณหนึ่งเดือนข้างหน้านะครับในขณะที่ถ้าหากเรามองย้อนกลับไปในช่วงสามเดือนที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นได้ว่าราคาน้ำมันยังคงมีการซื้อขายอยู่บริเวณค่าเฉลี่ยที่ระดับประมาณเจ็ดสิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับซึ่งก็ยังคงทำให้ดัชนีเวสเท็กซัสนะครับยังคงมีการซื้อขายที่ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับเมื่อเทียบกับในอดีตนะครับเนื่องจากเมื่อช่วงต้นปีนะครับราคาน้ำมันก็ได้รับปัจจัยสนับสนุนมาจากในเรื่องของการ reopening ของจีนแล้วก็แนวโน้มการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์อยู่บ้างนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับปัจจัยที่ได้กล่าวไปข้างต้นทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่เป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับและตลาดก็น่าจะตอบรับไปในทิศทางบวกนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันนะครับในขณะที่ในด้านของปัจจัยที่อาจจะเป็นตัวจำกัด upside นะครับของราคาน้ำมันในช่วงต่อจากนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของความกังวลต่อสถานการณ์ demand นะครับการใช้น้ำมันในประเทศสหรัฐเพราะฉะนั้นสำหรับมุมมองต่อราคาน้ำมันนะครับในช่วงของเดือนนี้แล้วก็ไตรมาสที่สองเนี่ยเรามองว่าอาจจะเป็นภาพของการ sideway นะครับแต่อย่างไรก็ตามสำหรับไตรมาสที่สามนะครับเรามองว่าราคาน้ำมันน่าจะมี upside ที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของตลาดในช่วงเวลานั้นๆนะครับอย่าง อย่างเช่นการปรับตัวลดลงของ supply นะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบที่รุนแรงขึ้นเมื่อเทียบกับความต้องการการใช้น้ำมันของกลุ่มประเทศในฝั่งเอเชียในช่วงประมาณ สองถึงสาม เดือนข้างหน้านะครับในขณะที่ในด้านของความผันผวนในตลาดหุ้นแล้วก็การอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์นะครับก็อาจจะทำให้การลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกอย่าง commodity นะครับก็ได้รับความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นในตลาดก็ได้นะครับซึ่งก็อาจจะยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับสถานการณ์ในด้านของตลาด commodity ในช่วงต่อจากนี้ครับผม
ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณชานุตินะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับเป็นความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนของ LH Bank Advisory นะครับค่อนข้างชัดเจนว่า หนึ่ง ส่วนที่เกิดขึ้นในตลาดการเงินของสหรัฐอเมริกาณขณะนี้ดูเหมือนทีท่าจะเริ่มที่จะสงบลง สินทรัพย์เสี่ยงดูมีแนวโน้มในการลงทุนที่ดีขึ้น ขณะเดียวกันครับส่วนที่สองก็คือเรื่องของราคาน้ำมันเป็นไปได้นะครับที่อาจจะเห็นปรับตัวเพิ่มขึ้นและสามารถเข้าไปลงทุนได้และหุ้นกลุ่มเอเชียก็ยังดูน่าสนใจและมั่นคงอยู่นะครับวันนี้ชวนคุณผู้ชมไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันและร่วมกันใช้งานเพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ทางการเงินกับ แอล เอช บี ยู ที่เป็นแอปพลิเคชันทางการเงินรูปแบบใหม่ที่ smart กว่าเดิมทำธุรกิจได้ง่ายคล่องตัวไม่ต้องไปสาขานะครับแล้วก็พิเศษสำหรับลูกค้าใหม่เปิดบัญชีออมทรัพย์ดิจิทัล บี ยู Max รับดอกเบี้ยสูงสุด หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีพร้อมฟรีค่าธรรมเนียมบัตรเดบิตทั้งค่าแรกเข้ารายปีตลอดชีวิตกดเงินฟรีทุกตู้ทุกธนาคารทั่วไทย สิบ ครั้งต่อเดือนฝากเงินขั้นต่ำเพียง สองพัน บาทเปิดบัญชีง่ายผ่านแอป แอล เอช บี ยู ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนหรือว่าจนกว่าบัญชีเงินฝากจะเต็มครบทั้งแคมเปญนะครับยอดเงิน สองร้อย ล้านบาทแล้วก็ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้เพื่อให้คนไทยเราได้เดินทางท่องเที่ยวกลับบ้านอุ่นใจ LH Bank มอบความคุ้มครองอุบัติเหตุนาน สามสิบ วันฟรีไม่ต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันครับประกันอุบัติเหตุคุ้มครองชีวิตสูงสุด หนึ่งแสน บาทชดเชยรายวันสูงสุด สองพัน บาทคุ้มครองขับขี่และโดยสารมอเตอร์ไซค์สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทจากทิพยประกันภัยลูกค้าที่สนใจสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ผ่านแอปพลิเคชัน แอล เอช บี ยู ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าสิทธิ์จะเต็มดาวน์โหลด แอล เอช บี ยู ได้แล้วที่ App Store และ Play Store ทุกสาขาสอบถามรายละเอียดได้ที่ LH Bank หรือว่าโทร หนึ่งสามสองเจ็ด ครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับเศรษฐกิจ Insight ค่ะ